สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในเรื่องของหน่วยทางไฟฟ้านะครับ Volts Amps แล้วก็ Watts นะครับผมนะครับว่า Volts Amps และ Watts เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะ ต้องเคยเห็นนะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยคือเราต้องเจออยู่แล้วนะครับ เอาใกล้ตัวที่สุดเลยนะ ก็คือเป็นพวกสายชาร์จ หัวหม้อแปลงอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายๆอย่างที่อยู่ในบ้านเรานะครับ ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะระบุสเปคไว้เป็น Volts แล้วก็ Amps หรือไม่ก็เป็น Watts ไว้นะครับผมนะครับ ซึ่งทั้งสามหน่วยนี้นะครับก็จะแฝงอยู่ในอุปกรณ์รอบๆตัวเราหลายๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งจะบ่งบอกถึงอัตราการกินไฟนะครับ อัตราการใช้พลังงานเท่าไหร่ ใช้แรงดันเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมในการที่เราจะเอาอุปกรณ์ทั้งสองตัวเนี่ยมาต่อใช้งานด้วยกันนะครับผม อย่างเช่นเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยอย่างเช่นรับไฟอยู่ สิบสอง Volts นะครับจำนวน หนึ่ง Amps อย่างเงี้ยนะครับ เราสมมุติว่าเราทำหม้อแปลงหายไปหรือว่าเสียหายไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปซื้อหม้อแปลงอันใหม่ที่มีแรงดันไฟ สิบสอง Volts แล้วก็สามารถจ่ายกระแสได้ หนึ่ง Amps เอาไปใช้งานร่วมกันได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ที่ผมยกตัวอย่างมาให้ฟังกันนะครับผมครับ แล้วตัวแรกนะครับที่เราจะทำการพูดถึงนั่นก็คือ Volts นั่นเองนะครับผม หรือว่า voltage นะนะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือแรงดันไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนะครับ ซึ่งจะใช้สัญลักษณ์ตัว V นะครับ แทนแรงดันในสมการนั่นเองนะครับผม และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม อเล็กซานโดร โวลตานะครับ ก็เป็นผู้บุกเบิกนะ ในการที่จะผลิตไฟฟ้าและพลังงานเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับผมนะครับ เราจึงให้เกียรตินะครับในหน่วยของ Volts เนี่ยมาจากนามสกุลของท่านผู้ที่คิดค้นท่านนี้เองนะครับผมนะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Volts หรือว่าแรงดันไฟฟ้านะครับผมนะครับ แรงดันไฟฟ้าคืออะไร แรงดันไฟฟ้าก็คือเอ่อความต่างศักย์ระหว่างจุดสองจุดนะครับผมนะครับในที่นี้ตอนนี้ที่ผมขึ้นรูปไปให้ดูเนี่ยคือผมจะอิงนะครับในจุดที่เป็น ground หรือว่าเป็นศูนย์ Volts ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับศูนย์ Volts ตรงนี้นะนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับศูนย์ Volts ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อิงไปจุดที่เราจะวัดตรงนี้หรือว่าตรงไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการจะทำการวัดนะครับอย่างเช่นนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกหนึ่งแหล่งจ่ายนะครับหนึ่งแหล่งจ่ายก็คือจะมีศูนย์แล้วก็ไฟบวกนะครับผมนะครับอ่าเราเวลาเราวัดเนี่ยเราก็เอามิเตอร์นะครับไปจิ้มเลยนะครับที่ ground นะตึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็ตั้งย่านมิเตอร์นะครับ ไปที่สาม Volts ก็ได้เนาะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาด้านบวกนะครับไปวัดจุดที่เราต้องการทำทำการวัดนะครับปุ๊บพอเราวัดเข้าไปปุ๊บตรงนี้นะครับเดี๋ยว Volts มันจะขึ้นนะครับนี่มาแล้วเห็นไหมนะครับที่มิเตอร์เราก็จะขึ้นที่ หนึ่งจุดห้า Volts นะครับเนื่องจากแรงดันเอ่อหรือว่าความต่างศักย์ที่จุด ground เทียบ ground ตรงนี้นะเทียบศูนย์ตรงนี้นะครับผมนะครับกับจุดที่เป็นไฟบวกแรงดันไฟบวกตรงนี้ หนึ่งจุดห้า Volts นะครับนะครับเนี่ยเวลาเราวัดมันก็จะเทียบเทียบศักย์ขึ้นมาแบบนี้นะครับหรือว่าเราจะไปวัดต่อแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็จะกลายเป็นสาม Volts นะครับนี่เต็ม max นะครับปรับที่สิบสองก็ได้ครับจะมาที่สาม Volts นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของ เอ่อ voltage นะครับ เมื่อเรานำมาต่ออนุกรมกันนะครับ เนี่ย Volts มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าเราต่อเป็นสามก้อนอ่ะ เดี๋ยวลองสามก้อนก็ได้ครับ ถ้าเราต่อเป็นสามก้อนใช่ไหมครับ มันก็จะยิ่งเพิ่มไปอีกครับ อ่า เดี๋ยวดูนะ ต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็วัดที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ สี่จุดห้า Volts นะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว สี่จุดห้า Volts เห็นไหมฮะ เมื่อเรานำมาต่ออนุกรมกันแบบนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นเรียงไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า สาม Volts แล้วก็บนสุดก็จะเป็น สี่จุดห้า Volts นั่นเองนะครับผมนะครับ อันนี้คือเป็นหลักการเบื้องต้นเลยนะของ voltage นะครับผมนะครับ ครับ ต่อมาเรามาพูดในส่วนของแหล่งจ่ายคู่บ้างนะครับผมนะครับ แหล่งจ่ายคู่ก็คือแหล่งจ่ายที่มี ground เทียบศูนย์นะครับ แล้วก็มีแรงดันเป็น V บวก แล้วก็ V ลบนะครับ หรือว่าแรงดันที่เป็นไฟบวกหรือเป็นไฟลบนั่นเองนะครับ ดังตามรูปเลยนะนะครับ เอ่อ ผมเปรียบเปรียบแบตเตอรี่ก้อนนี้เสมือนแรงจ่ายนะครับ จะเป็น ห้า Volts ก็ได้ ห้า Volts บน ห้า Volts ล่างก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นบวก ห้า Volts กับลบ ห้า Volts ใช่ไหมครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะวัดเนี่ย เอ่อ เราก็วัดเทียบ ground เหมือนเดิมครับ ปักเข้าไปเลยครับ อย่างนี้นะ ถ้าเราวัดที่ V บวกนะครับ ตอนนี้ off มิเตอร์อยู่นะครับ เข็มมิเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นที่ หนึ่งจุดห้า Volts นะครับ ดังรูปนี้เลยนะ นะครับ ถ้าเราวัดที่ V ลบนะครับ นะครับ เราย้ายสายมิเตอร์มาไว้ที่ V ลบนะครับ มิเตอร์ก็จะตีกลับไปที่ลบ หนึ่งจุดห้า Volts นะครับผมนะครับ จะเห็นได้ว่า เอ่อ สองฝั่งเนี้ยมันจะมี Volts ที่ตรงกันข้ามอยู่นะครับผม ซึ่ง เอ่อ อันนี้แหละครับ เขาเรียกว่าแบบสองแรงจ่ายนะครับ หรือว่าแบบที่มี เอ่อ บวกลบ ground นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ วงจรหรือว่า เอ่อ อุปกรณ์นั้นๆที่เขาออกแบบมานะครับ ว่าเขาจะใช้แรงจ่ายแบบไหนนะครับ แต่ส่วนมากแรงจ่ายที่เจอแบบนี้ แล้วก็ เอ่อ บวกลบ ground แบบนี้นะครับ ผมจะเจอบ่อยก็คือในพวกเครื่องเสียงครับ พวกแอมป์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะใช้แรงจ่ายแบบนี้เยอะนะครับ เวลาวัด Volts มันก็จะมีฝั่งบวกแล้วก็ฝั่งลบด้วยนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการของ เอ่อ แรงดันนะครับผมนะครับ voltage นะครับ หรือว่าแรงดันนะครับ ก็เปรียบเสมือนถังน้ำนะครับ ให้นึกภาพง่ายๆนะ มีถังน้ำสองใบนะครับ เนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ ผมเปรียบเสมือนตรงนี้เป็นถังน้ำหนึ่งใบ แล้วก็ตรงนี้เป็นถังน้ำสองใบนะครับ ธรรมชาติของ voltage นะครับ หรือว่าแรงดันเนี่ย มันจะไหลจากที่มากไปหาที่น้อยเสมอนะครับผมนะครับ อย่างเช่นในนี้สิบสอง Volts นะครับ อ่า ให้นึกถึงถังน้ำใบหนึ่งนะ ที่มีน้ำมากกว่าถังอีกใบหนึ่งนะครับ ส่วนถังใบที่มีน้ำน้อยก็คือห้า Volts ใช่ไหมครับ เมื่อ เมื่อผมต่อวงจรถึงกันนะ เดี๋ยวดูนะครับ ปุ๊บ พอต่อปุ๊บจะสังเกตว่า เอ่อ ไฟหรือว่าแรงดันนะครับ มันวิ่งจากถังน้ำที่มีน้ำมากนะครับ วิ่งไปหาถังน้ำที่มีน้ำน้อยกว่า เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ มันวิ่งแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการตามธรรมชาติของ voltage เลยนะครับผมนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะทำให้มันหยุดไหล หรือว่าจะทำให้กระ เอ่อ ตัวแรงดันมันไม่ไหลไปหากัน ก็คือต้องทำให้แรงดันมันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มนะครับ แรงดันตรงนี้นะเป็น สิบสอง Volts ดูนะครับ จะจะเห็นได้ว่าตัวนี้ไม่มีไฟไหลไปแล้วนะ ก็เปรียบเสมือนว่ามีถังน้ำสองใบที่ต่อท่อตรงกลางเข้าหากันนะครับ แล้วน้ำมันมันเดน จากใบหนึ่งไปสู่อีกใบหนึ่งจนน้ำสองถังมีปริมาณที่เท่ากันแล้วนะครับ มันก็จะหยุดไหลแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเปรียบเสมือนถังน้ำสองใบเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับ วิธีการที่เราจะวัดนะครับ เจ้าตัว Volts นะครับ เราต้องวัดแบบ วัดคล่อมหรือว่าวัดแบบขนานกับอุปกรณ์นั้นๆเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือวัดที่ขั้วลบใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไปวัดคล่อมก็คือวัดขนานเข้าที่ตัวขั้วบวกนะนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ มิเตอร์ขึ้นมาเลยนะนะครับ มันก็จะขึ้นไปสุดที่ สิบสอง Volts เลยเห็นไหมเราจะวัดอนุกรมไม่ได้นะ ถ้าวัดอนุกรมก็คือวัดจาก จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ออกนะ วัดอนุกรมคือแบบนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมอย่างนี้วัดอย่างนี้คือวัดไม่ได้นะครับ เวลาวัด Volts เราต้องวัดคล่อมอย่างเดียวนะ เขาถึงเรียกว่าแรงดันตกคล่อมนะครับคำว่าคล่อมข้างหลังก็คือวิธีการวัดแบบนี้นั่นเองนะครับผมแรงดันที่ตกคล่อมหรือว่าแรงดันที่เอามิเตอร์ไปวัดขนาดนะครับ ว่ามันมีแรงดันเท่าไหร่หรือว่ามีขนาดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับ voltage นะครับผมนะครับต่อมาจะเป็นในเรื่องของ Amp หรือว่าแอมแปร์นะครับผมนะครับ Amp เนี่ยจะมีตัวย่อก็คือตัว A นะครับผมนะครับก็จะเป็นหน่วยที่บอกถึงอัตราการไหลของกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับผมและแอมแปร์นี้นะครับ ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับทางฟิสิกส์นะที่ชื่อว่า อองเดมารีอองแปร์นั่นเองนะครับผมนะครับหน่วยนี้นะครับเลยตั้งมาจากนามสกุลของด็อกเตอร์ท่านนี้นะครับเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับผมนะครับด็อกเตอร์ท่านนี้นะครับได้มีการเริ่มทดลองนะในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า นะนะครับแล้วก็ได้นำมาเผยแพร่นะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างไฟฟ้าและแม่เหล็กเนี่ยในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับผมเป็นต้นมานะเราก็ได้ใช้หน่วยนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะครับผมนะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูกันว่า Amp เนี่ยคืออะไรนะครับจริงๆแล้ว Amp นะครับก็คืออัตราการไหลของกระแสหรือว่าปริมาณการไหลของกระแสนั่นเองนะครับครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะก็ให้นึกถึงท่อน้ำนะครับที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับผมต่างกันนะครับผมอย่างเช่นในในในรูปนะครับ ท่อด้านซ้ายเนี่ยนะครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่กว่านะครับจึงทำให้น้ำเนี่ย มีจำนวนปริมาณการไหลที่มากกว่านะครับในทางกลับกันท่อด้านขวามือนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่เล็กกว่านะครับจึงทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลเนี่ยน้อยกว่านะครับนั่นก็เปรียบเทียบถึงการไหลของกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนะครับก็จะไหลในรูปแบบแบบนี้เลยนะครับเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆนะครับ ครับจากเบื้องต้นนะครับที่ผมได้พูดให้ฟังนะครับว่ากระแสคืออะไรแล้วใช่ไหมครับกระแสก็คืออัตราการไหลใช่ไหมครับทีนี้พอเรารู้ในส่วนของเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยเราจะไปดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการที่เราจะวัดกระแสไฟนะครับมันวัดยังไงนะครับแล้วก็ใช้วิธีไหนนะครับอย่างเช่นรูปที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นรูปวงจรอนุกรมปกตินะก็คือ ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนะ ต่อเข้ามาที่สวิตช์นะครับ ตอนนี้ผมปิดสวิตช์อยู่นะครับผมนะครับ แล้วก็ต่อมาที่ตัวความต้านทานหรือว่าตัว R นะครับ ตัวนี้จะ สี่สิบเจ็ด โอห์มนะนะครับ แล้วก็ต่อเข้าหลอด แอล อี ดี นะครับ ทีเนี้ยถ้าเราต้องการจะทราบว่า กระแสในวงจรที่มันไหลอยู่นี้นะครับ จากบวกมาลบเนี่ย นะครับ มันมีกระแสเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ต่อมิเตอร์เข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะกด on ไปก่อนนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่ากระแสเท่าไหร่นะ ผมกดเปิดปุ๊บหลอดไฟจะติดอย่างนี้นะครับ กระแสในวงจรจะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะ มันวิ่งผ่านทุกตัวเลยนะครับ หนึ่ง ออกมาจากแบตนะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะวิ่งผ่านสวิตช์ผ่าน R นะครับ เห็นไหมฮะว่าเป็นอนุกรมหมดเลย พูดง่ายๆก็คือกระแสนะครับ ภายในวงจรอนุกรมเดียวกันเนี่ย มันจะไหลเท่ากันหมดทั้งวงจรนะครับ อันนี้คือในอุดมคตินะครับ ที่เราที่เราวัดในวงจรนี้นะครับ แจ้งมา หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ใช่ไหม เดี๋ยววิธีการวัดนะครับ ก็ง่ายมากเลยครับ วิธีการวัดให้เราเปิดวงจรนะครับ เราต้องเปิดตรงนี้ออกแล้วผมจะลบตรงนี้ออกนะครับ ปุ๊บนะครับ ตอนนี้ขาดวงจรไปแล้ว ไม่มีกระแสไหลผ่านแล้วนะครับผมนะครับ ให้เราเอามัลติมิเตอร์หรือว่าดิจิตอลมิเตอร์ก็ได้นะครับ ตั้งที่ย่านแอมป์นะครับ สังเกตที่ตัว A นะครับเนี่ย A นี่คือย่อมาจากแอมป์นะครับ ตัว V นะครับ ก็คือย่อมาจาก voltage นะครับผมนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอามิเตอร์นะครับ เราไปจิ้มนะ นี่ เพราะกระแสไฟบวกนะครับ ที่มันวิ่งมาจากตรงนี้เนาะ มันมาบวกลบนะครับ บวกลบแล้วก็เข้าบวกแล้วก็ออกลบนะครับ มาตรงนี้นะครับ เราก็จิ้มไปตรงนี้ จะสังเกตได้ว่าหลอดไฟจะติดเหมือนกันนะครับ ก็คือต่ออนุกรมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง ก็คือทศนิยมทดมาสามหลักนะ ถอยมาสามหลักก็กลายเป็นมิลลินะนะครับ ก็กลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่หนึ่ง มิลลิแอมป์เห็นไหมว่ามันเท่ากันเห็นไหมครับ วิธีการวัด อนุกรมเนี่ยต้องใช้วิธีการเปิดวงจรนะครับผมนะครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันจะต่างกับวัด Volts นะ ถ้าวัด Volts คือต้องไปต่อคร่อมแบบนี้นะครับ ต้องไปต่อคร่อมแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับไปที่ Volts เนาะ อย่างนี้นะครับ แต่ตอนเนี้ยวงจรมันยังไม่มีนะครับ ผมต่อไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแรงดันตกคร่อมตรงนี้ อันนี้คือในกรณีที่เป็น Volts นะครับ ถ้าเป็นแอมป์แล้วเราต้องเปิดวงจรออกมานะนะครับ หรือถ้าเป็นอยู่ในแผงวงจรก็ให้เรายกขาตัวตัว ไอ ซี ขึ้นนะครับ มาขาหนึ่งนะ แล้วก็จับที่ขาหนึ่งแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยก็ไปลงที่บอร์ดนะครับ ก็เป็นการเปิดวงจรเพื่อทำการวัดแอมป์นะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการวัดกระแสไฟที่ไหลในวงจรนะครับผมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดกันในส่วนของ Watts กันบ้างนะครับ Watts นะครับ ตัวย่อก็คือ W นะครับผมนะครับนะครับ Watts นะครับคือหน่วยนะครับที่ใช้ในการวัดกำลังไฟฟ้านะครับผม นะครับ เป็นตัวบอกพลังงานไฟฟ้าของอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆนะครับผม โดยตามทฤษฎีแล้วนะครับ หนึ่ง Watts เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง จูลต่อวินาทีนะครับผมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมนะครับ อย่างเช่นหลอดไฟนะครับ หนึ่งร้อย Watts นะครับ นั่นก็หมายความว่าหลอดไฟนะครับจะกินไฟหนึ่งร้อย จูลต่อวินาทีนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับผมนะครับ เจ้า Watts เนี่ยนะครับผมนะครับ ก็ถูกตั้งชื่อนะครับตามผู้ค้นพบนะครับ ผู้ค้นพบนะครับชื่อว่าเจมส์วัตต์นะครับผม ซึ่งชายผู้นี้นะครับผมนะครับ เป็นผู้ ปรับปรุงนะครับเครื่องจักรไอน้ำเครื่องแรกนะในปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นะครับของโทมัสนิวนิวโคแมนนะครับผมจนสำเร็จนะครับผมเป็นเครื่องจักรไอน้ำ Watts นะครับซึ่งท่านผู้นี้นะครับก็นำความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับเพราะว่าท่านผู้นี้นะครับเป็นผู้บัญญัตินะครับคำว่าแรงม้าขึ้นมาหรือว่า power นั่นเองนะครับผมนะครับเพื่อวัดประสิทธิภาพของเครื่องจักรนะครับผมนะครับและชื่อของเขาเนี่ยก็ได้ถูกนำไปตั้งเป็นหน่วยของระบบไฟฟ้านะครับในระบบ เอส ไอ นะครับจนถึงปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับผม ครับทีนี้เรามาพูดถึงความสัมพันธ์ของ Volts Amp แล้วก็ Watts นะครับเจ้า Watts เนี่ยนะครับจะมีความสัมพันธ์นะครับตามนิยามดังนี้นะครับผมนะครับก็คือ power นะครับหรือว่า Watts นะครับจะเท่ากับแรงดันคูณกับกระแสนะครับผมนะครับหรือพูดง่ายๆเลยนะครับเขียนเป็นสูตรขึ้นมาก็จะได้เป็นสูตรที่ว่า P เท่ากับ V คูณ I นั่นเองนะครับ และสูตรความสัมพันธ์นี้นะครับสามารถนำไปหาค่าต่างๆได้อย่างมากมายเลยนะครับผมนะครับอย่างเช่นนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะถ้าบอกมาแค่ Volts กับ Amp นะเราก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับก็คือ V คูณกับ I Volts คูณกับกระแสนะครับเราก็จะได้ power หรือว่า Watts ในอุปกรณ์นั้นๆออกมานะครับอัตราการกินไฟอัตราการใช้ไฟออกมานะครับผมนะครับและอีกในหนึ่งนะครับผมถ้าเรารู้แค่ power กับกระแสที่เครื่องใช้ไฟฟ้าบอกมาแต่ไม่ได้บอก Volts มานะครับเราก็สามารถแปลงสูตรกลับมาเพื่อจะหา Volts ได้นะครับจากสูตรความสัมพันธ์เดิม P เท่ากับ V คูณ I นะครับก็จะได้เป็น V นะครับเท่ากับ P หารด้วยกระแสหรือว่า power หารด้วยกระแสนั่นเองนะครับเราก็จะสามารถหาแรงดันออกมาได้แล้วนะครับ และในกรณีสุดท้ายนะครับถ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยบอกมาแค่ Volts นะครับกับกำลัง Watts นะเราก็สามารถหา Amp ได้นะครับจากสูตร อิงจากสูตรเดิมได้เลยนะ P เท่ากับ V คูณ I นะครับแล้วก็กลับสูตรมาเลยครับก็จะได้เป็น I เท่ากับ power หารด้วยแรงดันนะครับหรือว่า P หาร V นั่นเองนะครับผมเห็นไหมอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง power Amp แล้วก็ Volt นะครับที่ใช้สูตรนี้ในการหาค่าต่างๆได้มากมายเลยนะครับจะเห็นว่าเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะนะครับส่วนสูตรเบื้องต้นที่ผมกลับให้ดูนะอันนี้คือผมทำให้เผื่อพี่ๆท่านไหนที่แบบยังเอ่อเผื่อว่ากลับอะไรไม่คล่องนะครับผมก็เลยทำเป็นสูตรสำเร็จให้ดูทั้งสามสูตรเลยนะครับเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับจริงๆเราจำแค่สูตรเดียวก็พอนะครับก็คือสูตรที่ว่า P เท่ากับ V คูณ I นะครับผมถ้าเราขาดตัวไหนนะครับเราก็กลับสูตรเพื่อที่จะไปหาค่าตัวนั้นๆได้เลยนะครับผม เอาล่ะก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูดีกว่านะครับในวงจรจริงๆว่าเราจะสามารถวัดเจ้าตัว power ด้วยวิธีการต่อแบบไหนบ้างนะครับผมนะครับแล้วก็วัดยังไงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป simulate กันในหน้าจอนะครับ โอเคแล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวหน้าจอแล้วนะวงจรผมขอใช้เป็นวงจรเดิมก่อนนะครับโอ้เดี๋ยวผมปิดสวิตช์ก่อนโอเคครับอ่าตอนนี้ที่เพิ่มมานะครับก็คือเป็นวัตต์มิเตอร์นะนะครับผมใช้วัตต์มิเตอร์ออกมานะครับวัตต์มิเตอร์จะไม่เหมือนโวลต์มิเตอร์นะครับคือวัตต์มิเตอร์นะครับจะมีฝั่งที่มีวัด ต่อแบบวัดกระแสนะก็คือเป็นคู่นี้นะครับ แล้วก็มีต่อแบบวัดแรงดันนะ ตรงที่เราจะทำการหากำลังนะครับผมอย่างเช่นในวงจรนี้นะครับผมจะหา กำลัง Watts ที่อยู่ในวงจรทั้งหมดนี้นะก็คืออยากรู้ว่าเจ้าไฟฉายก้อนนี้ถ่านไฟฉายก้อนนี้จ่ายกำลังออกมาเท่าไหร่นะครับผมจะมีวิธีการวัดง่ายๆเลยนะครับก็คือนะครับ เราต้องต่อแบบวัด Volts กับวัด Amps ใช่ไหมครับตัววัตต์มิเตอร์เนี่ยจะมี ground อยู่แล้วนะครับตัวนี้ วี จี ก็คือ Volts ground นะครับ Volts ที่ ground นะ V ธรรมดาก็คือ Volts ที่ขั้วแบตนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ต้องไปเปิดวงจรออกครับ นะครับแล้วก็เอาตัว in นะครับมาเข้า นะครับ in อันนี้ที่นี่คือเป็น in ของกระแสนะอันนี้เป็นไฟบวกนะครับเข้ามาที่ in นะครับแล้วก็อนุกรมกับมิเตอร์ไปเลยครับ อันนี้คือวัดกระแสนะชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นการวัดกระแสชุดนี้เป็นการวัดแรงดันนะครับผมนะครับจากนั้นผมจะทำการเปิดสวิตช์ครับพอผมเปิดปุ๊บเนี่ยกำลัง Watts มันจะขึ้นนะครับ ปุ๊บจะสังเกตได้ว่าเจ้าตัววัตต์มิเตอร์เนี่ยมันแสดงผลออกมาแล้วนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง Watts หรือว่าสองมิลลิ Watts นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันดูนะครับว่า เจ้ากำลัง Watts เนี่ยมันตรงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเครื่องคิดเลขนะสูตรเดิมเลยคือ P power นะครับเท่ากับ V คูณ I นะ Volts ตอนนี้เรารู้แล้วก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็คูณด้วยนะครับกระแสก็คือ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับก็คือตามนี้นะพอผมกด enter เท่ากับปุ๊บค่าจะออกมาแล้วครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่งห้า มิลลิ Watts หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง Watts นั่นเองนะครับผมเห็นไหมจะออกมาเท่ากันเลยนะครับผมนะครับก็วิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการวัด Watts จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับเพราะเพราะ Watts เนี่ยเขาจะมี วัดทั้งกระแสและแรงดันเอาไปคำนวณในตัวของมิเตอร์นะครับแต่ทีนี้ตัวมิเตอร์ Watts เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นสำเร็จมาแล้วมี Input กับ Output มาแล้วนะครับคือภายในวงจรของมิเตอร์ Watts ที่เป็นแบบดิจิตอลแบบที่เป็นแบบออกสองสายเข้าสองสายเนี่ยคือตัวเขาเองจะไปตัดวงจรข้างในแบบนี้นะคือจาก in เข้าไปเขาจะไปตัดก่อนแล้วเขาจะผ่านตัวมิเตอร์เขานะครับแล้วเขาค่อยมาต่อนะ แล้วก็ออกมาเป็นสองสายเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่เราเห็นสองสายคือเขาไปตัดอยู่ข้างในวงจรนะครับไม่ใช่มาต่อสดแบบนี้แบบนี้เขาเรียกว่าเราเราต่อสดของเราวัดเองที่ที่ตัว on board ที่ตัวบอร์ดนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะไอ้เจ้าวัตต์มิเตอร์ที่เป็นแบบสองสายเป็นดิจิตอลก็มีนะเดี๋ยวนี้นะครับซึ่งเขาตัดวงจรภายในแล้วก็เอามาทำเป็นอนุกรมเพื่อจะวัดหากระแสแล้วก็เอาไปคำนวณกับแรงดันที่เขาวัดในตัวของอุปกรณ์นั้นๆนะครับที่เราไปต่อคร่อมไว้ครับผมนะครับนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของ Volts แอมป์แล้วก็ Watts นะครับจะเห็นได้ว่าคำนวณไม่ยากนะแล้วก็ Volts แอมป์ Watts เนี่ยมันวนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันเราทุกๆวันเลยนะครับไม่ว่าเราจะจับหยิบอะไรก็อะไรที่มีไฟฟ้ามีกระแสไฟวิ่งก็ต้องมีหน่วยพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาความรู้ในเรื่องของ Volts แอมป์แล้วก็ Watts อยู่นะครับผมนะผมก็เล่าตามประสบการณ์ผมนะที่ผมได้เรียนมาบ้างเอาทฤษฎีมาอิงบ้างแล้วก็เอาประสบการณ์ตัวเองเข้ามา แนะนำบ้างนะครับผมนะครับก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์กัน แล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อกันได้นะครับผมนะครับ อยากให้ความรู้ไม่อยู่กับตัวนะครับ อยากให้แบบกระจายกระจายไปเยอะๆนะครับผมนะครับ โอเคก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับผมนะครับ ก็ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ หรือว่า ดี ไอ วาย อะไรใหม่ๆที่ผมทำเองได้ให้ความรู้ได้เนี่ย ผมก็จะมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว